ค่ะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะ พี่เป็นเซ็ตผ้ายืดวูลเวฟค่ะ เนื้อผ้ามีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวนะ ตัวนี้ซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อผ้าไม่ย้วยค่ะ ผ้าดีมากๆนะ แล้วก็ตัวเสื้อนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่ตัวเสื้อเดี๋ยวดูตัวเสื้อก่อนเลย ตัวเสื้อเป็นงานปักให้อย่างดีงานเป็นคอกลมนะคะ พี่งานป้ายอย่างดีนะ แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่ตัวนี้งานของสาวอวบนะ ตัวเสื้อนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆใส่ยาวๆเลย ตัวเสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวย จะบอกว่าเสื้องานปักสวยมากๆนะคะ พี่ปักทั้งหมดนะ ที่พี่เห็นอันนี้ไม่ใช่งานสกรีนงานปักนะคะ เสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบความยาวอยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วนะพี่เสื้อว่าสวยแล้วเดี๋ยวพี่ดูทรงกางเกงนะกางเกงคือทรงสวยมากค่ะ พี่ตัวนี้พี่ดูนะ ผ้าดีมากๆค่ะ พี่กางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองนะคะ พี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้ว พี่ทรงสวยเลยพี่ดูทรงนะคะสะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายค่ะพี่และกระเป๋าล้วงลึกนะคะ พี่ทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะเซ็ตสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเซ็ตที่ใส่ได้จริง ให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะ พี่เอาไปแค่สองเจ็ดเก้าพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีน้ำตาลเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวนะคะ เวลาพี่สั่งนะพิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบนะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ พี่อกหน้าผ้าห้าสิบค่ะ พี่ความยาวเสื้อยี่สิบแปดนิ้วนะ ตัวนี้นะผ้ายืดผ้ายืดวูลเวฟใส่สบายค่ะ พี่ให้แค่สองเจ็ดเก้าสีนี้สีน้ำตาลทองนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์น้ำตาลทองนะ ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์สี เขียวขี้ม้านะคะ พี่ตัวนี้นะ เขียวขี้ม้าค่ะ ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าเขียวมิ้นท์นะ ตัวนี้พี่พิมพ์เขียวมิ้นท์นะคะ มันจะเป็นเขียวออกฟ้าๆนะ ให้แค่สองเจ็ดเก้างานปักสวยๆเลยค่ะ พี่เอาไปแค่สองเจ็ดเก้านะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับเซตนี้นะ พี่พิมพ์เซตนี้ว่าสีกะปินะคะ พี่พี่จะได้เซตนี้นะ งานสวยเลยค่ะ พี่งานปักอย่างดีนะ อย่างดีนะ สีกะปินะคะ พี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชมพู ถ้าพี่รับเซตนี้พี่พิมพ์สีชมพูนะ ให้แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้น พี่พิมพ์ดีๆนะคะ พี่สีชมพูนะ จะเข้มกว่าสีกะปิสีมันจะอ่อนกว่านะคะ พี่ให้แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะ พี่สีนี้ถ้าพี่รับนะคะ พี่จะเป็นเซตสีกลมนะคะ พี่ตัวนี้ถ้ารับพิมพ์สีกลมนะ เซตนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับเซตนี้พี่พิมพ์สีดำนะคะ พี่เซตสีดำค่ะ เซตนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ทั้งเซตทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะสองเจ็ดเก้าเท่านั้นค่ะ เซตนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์สีส้มอิฐพี่งานสวยมากๆพี่ดูนะคะงานปักอย่างดีไม่ใช่งานสกรีนนะ และเซตสุดท้ายนะคะพี่เซตนี้จะเป็นเซตสีเทานะคะพี่ให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายนะคะพี่เป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะพี่เซตสวยๆแบบนี้นะคะพี่ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงใส่ได้จริงนะคะพี่ให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นงานสวยมากๆพี่ดูงานนะคะเสื้อเป็นงานปักให้อย่างดีแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยค่ะเอาไปแค่สองเจ็ดเก้านะ